สวัสดีจ้า พบกับกินเที่ยวพาเพลินจ้า วันนี้แม่จะมาลองกิน อะไรไม่รู้ มาม่า มาม่าเกาหลี เนี่ย <laughs> มาลองดู เขาบอกมันเผ็ดมากใช่ไหม มาลอง มาลอง เดี๋ยวแกะเลย มันจะเป็นอย่างไร เรามาคอยดูกัน โอ้ย นี่ไงทุกคน ครั้งแรกในชีวิต มาลองซีมเบิ่ง มันจะมีอันนี้ให้ เผ็ดคูณสอง เพิ่นว่าสไปซี่คูณสอง มันจะมีอันนี้ให้ เครื่องกับอันนี้ เอานี่วางไว้ก่อน เส้นมันจะเป็นอย่างเงี้ย ขออนุญาต ครั้งแรกในชีวิตเลยทุกคน นี่ เส้นจะเป็นอย่างเงี้ย นะ เทน้ำร้อน พ่อต้มน้ำร้อนให้เมื่อกี้ เทเสร็จแล้วเขาบอกว่าต้องไปเทออก ต้องไปเทน้ำออกถึงจะกินได้ เทเลย ปิด ปิดไว้ก่อน เขาบอกว่าปิดไว้ ปิดไว้แล้วก็ไปเทน้ำออก พูดอย่างนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกัน ไป มาแล้วจ้า เทน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ครบ 4 นาทีแล้ว ดูควันดิ เดี๋ยวเรามาเท เทใส่เข้าไป สาหร่ายกับไอ้นี่พ่อ ซองเนี้ย สาหร่ายกับไอ้งา สาหร่ายกับงา เขาบอกจุดไคลแม็กซ์คือตัวนี้ใช่ไหม ไหน ลองดูสิ เททุกคน อุ้ย อุ้ย เกือบหก มันแบบเป็นน้ำเลยแหละ เกือบเหี่ย ห่ามเลย เพราะบ่เคยกิน โดนนิ้วเลย นิ้วเหลืองเลย จะเผ็ดไหมเนี่ย มีตะเกียบซาวก่อนทุกคน กลิ่นมันก็แบบ ต้องมาชิมอ่ะ เห็นเขาบอกเผ็ดคูณสอง คนอย่างเราคออย่างเรากินเผ็ดไง ก็อยากจะลอง สีกับไอ้นี่การตลาด สีกับการตลาดไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อ่ะ นะ เรามีนี่มาเพิ่มกิมจิ กิมชิกับแตงกวา แตงกวากับกิมจิ มา กินกันเลย ไม่เห็นสีเหมือนกันนะ ในนี่นะ เดี๋ยวต้องลองชิมดูก่อนอะ อยากรู้ไหม ว่ามีรสชาติไง เผ็ดอะ โอเค เผ็ดแต่ไม่ได้ว่าเหมือนทนไม่ไหว ไม่ได้ถึงกับว่าเผ็ดแบบทนไม่ไหว เผ็ดธรรมดา เผ็ดเหมือนกิน <coughs> แบบฟีลกินพริกป่น แต่มันไม่มีรสชาติเข้าใจไหมพ่อ มันเผ็ดอย่างเดียว มันเผ็ดจืดอะพ่อเข้าใจไหม มันเผ็ดเหมือนเผ็ดกินพริกป่นอะ ฟิลนั้นเลย แต่มันไม่มีรสชาติอะไรนะ ดีนะที่เอากิมจิมาแกล้ม มันจืดมากทุกคน ไอ้เผ็ดอะเผ็ด แต่เผ็ดเหมือนพริกป่นนะ เผ็ดเหมือนเวลาเรากินแจ่ว กินแจ่วมะขาม แจ่วมะม่วงอะไรเงี้ย ที่ไปทำเป็นพริกป่นอะ ก็คือเผ็ดอะโอเค เผ็ดใช้ได้ แต่มันจืดไป ได้กิมจิมา ลูกสาวบอกว่าอยากจะชิม น้องอยากชิม เดี๋ยวแม่จะเรียกออกมาดู ดูว่าแล้วเมื่อเขาชิมแล้วเขาจะเป็นอาการไง เดี๋ยวแม่เรียกมา อีวี่ วี่ วี่ วี่จะชิมเปล่า มา จะให้ชิม
ไม่เอา
อ้าว ชิมคำนึงก็หนูจะชิมจะได้รู้รสชาติ
ไม่เอาเผ็ด
อ้าว ตกลงจะกินไหม
ไม่กิน
แล้วบอกว่าเรียกหนูด้วยนะ หนูจะชิมว่างั้น
ไม่ใช่ จะกินเด็ก
อ๋อ กินกิมจิ เอา อ่ะ ทางนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ ชิม กินกิมจิ นึกว่าจะกินนี่แม่
ไอ
แม่บอกให้ไปหวีผมหวียัง
หวีที่หลังตู้เย็น
อ่ะ อีกคำหนึ่งแล้วก็พอแล้วเนาะ เดี๋ยวท้องเสีย มันออกเปรี้ยวๆ
แต่หนูคิดว่ามันไม่เผ็ดนะแม่
อันนี้ไม่เผ็ด แต่อันนี้กินไหม
ไม่เอา
รับรองร้องไห้ มันจะเผ็ดเหมือนพริกป่นอ่ะเจ๊
อยากกินนั่นมากกว่า
พี่น้อง กินกิมจิบาดนี่ กัดแตงกวาแล้ว กินแก้มแตงกวา กัด
ให้หมากินหมดแม่ แล้วเรากินค่อยๆ ไอ้หน่อยได้ไหม
มันไม่ได้เผ็ดจนทนไม่ไหวอะไรเวอร์วัง
เอาอีกหน่อยได้ไหม
อืม เผ็ดกินได้ แม่เพิ่งชิมครั้งแรกอ่ะไหนนี่ไป
โอ้โห
อืม เรียกข้ามา โอ้ยอย่ากัดเยอะ
อืม เห็นรูปภาพไก่เห็นขนาดนี้ไม่อยากกินแล้วเหมือนระเบิดเลย
ไม่เผ็ดหรอก สำหรับคนกินเผ็ดแบบแม่ไม่เผ็ด ธรรมดา
ขอกินอีกหน่อย
ไม่น่าไอคนอื่นเขาถึงเอามาพริกป่นเทให้ไปอีก มันไม่เผ็ด มันเผ็ดแต่ว่ามันเผ็ดแบบว่าไม่ใช่อุ้ยเผ็ดมากจนทนไม่ได้เนี่ยไม่ใช่
คน คนไม่เหมือนกัน
คนที่ไม่กินเผ็ดนะมันก็เผ็ดอยู่แล้วแหละ คนที่ไม่กินเผ็ดก็คือตายอย่างเดียว อ่ะพอแล้วค่ะ ไปกินน้ำ มากัดคำนึงโอเคไป
อยากกินอีกอ่ะ
พอแล้วค่ะ
อือหือ มาม่าก็จะหมดอิงกีก็จะหมด ขออีกคำหนึ่งพอ อืม
ตอนแรกก็อยากกินอันนี้
ไม่ใช่ เอ็นเจ
ตอนแรกว่าโหเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยกินนี่หมดเลย
แค่นี้แหละอ่ะ ไปพอกินเยอะไม่ดี เดี๋ยวเจ็บท้อง
อร่อย เอาหน้าซื้ออีกแม่ นิ้งกี่มีอีกอยู่นี่อุ้ยจะกินอีก
เอาเข้ามา นึกว่ามันอยากกินอันนี้ก็เลยเรียกมา อยากกินกิมจิ งืดหลาย เอากิมจิกับถั่วมา เอ้ย แตงมาเพิ่ม เผ็ด โอ้ย มันก็โอเคอยู่ มันก็เผ็ดอะ แต่ว่าเผ็ดแบบ พ่อพูดเรื่องเผ็ดเขาไม่กินเลย <laughs> เขาเผ็ด <laughs> บอกให้มาชิมไม่ยอมชิม ก็โอเค อุ้ย สลัดทุกคน เนี่ย พ่อซื้อมาให้ สลัด สลัดแก้เผ็ด สลัดอะไรเนาะ ไข่กุ้ง มีไข่กุ้งด้วย มันเป็นสลัดปูอัดไข่กุ้ง วี่ กินสลัดเดี๋ยว ให้น้อง
แต่ละ
20 กว่านาทีละ
อืมงงงง เป็นไข่ปลาด้วย
เขาเรียกไข่กุ้ง สลัดปูอัดไข่กุ้ง
อือหือไข่กุ้ง
ไปแล้วค่ะทุกคน 21 นาทีแล้ว วันนี้อัดนานมากเป็นพิเศษ
บ๊ายบายอ่ะ
<laughs> แล้วค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบาย